ใน1วันของคนเรามี 24 ชั่วโมงเท่ากัน และชั่วโมงที่สำคัญที่สุดใน1วันของทุกคนคือ 1 ชั่วโมงแรกหลังจากที่คุณลืมตาตื่นขึ้นมา เพราะมีงานวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์บอกว่า คุณภาพของเวลา 1 ชั่วโมงแรกส่งผลต่อชีวิตทั้งวัน และวันนี้คุณตื่นกี่โมง เมื่อตื่นแล้วคุณทำอะไรต่อ พวกเรามาดูกันว่า เหล่าคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตตื่นเช้ามาเขาทำอะไรกันบ้าง ปีเตอร์โจน นักลงทุนรายการเรียลิตี้โชว์เกี่ยวกับธุรกิจ ทุกๆเช้า สิ่งที่เขาทำก็แค่อาบน้ำ โกนหนวด และซีเรียลสักถ้วยสำหรับมื้อเช้า ทั้งหมดนี้เขาใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีเท่านั้น ไซมอน โคเวล เจ้าของบริษัทโปรดักชั่นทีวี ทุกๆเช้าเขาจะกดเลื่อนนาฬิกาปลุก2ครั้ง ก่อนที่จะลุกไปกินอาหารเช้า เขาบอกว่าการใช้นาฬิกาปลุกให้คุ้ม ต้องใช้อย่างน้อยวันละ2ครั้ง ซึ่งเขาคิดว่าการได้นอนอย่างเต็มอิ่มนั้น จะทำให้เขาอารมณ์ดีและแฮปปี้ไปทั้งวัน แจ็ค ดอร์ซี่ ผู้ก่อตั้งและประธานบริหารของ Twitter และ Square ทุกเช้า เขาจะตื่นตีห้าครึ่ง ทำสมาธิ ทบทวนตัวเองสักหน่อย ก่อนจะออกไปวิ่งเบาๆ6ไมล์ บิลเกต นักธุรกิจชาวอเมริกัน มหาเศรษฐีผู้รั้งตำแหน่งบุคคลผู้ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลก ในทุกๆเช้า เขาจะออกกำลังกายด้วยการวิ่งบนลู่ พร้อมกับดูวิดีโอที่ให้ความรู้ไปด้วย สตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple Computer เขาจะตื่น6โมงเช้า ตื่นขึ้นมาส่องกระจกแล้วถามตัวเองว่า เป้าหมายของตัวเองคืออะไร ทิม อาร์มสตรอง ประธานกรรมการบริหารของ AOL ผู้ให้บริการข้อมูลทางเครือข่ายรายใหญ่ในสหรัฐอเมริกา เขาจะตื่นตีห้า อ่านหนังสือดีๆสักเล่ม แล้วต่อด้วยการออกกำลังกาย ก่อนที่จะทดสอบผลิตภัณฑ์และเช็คอีเมล เบนจามิน แฟรงคลิน หนึ่งในผู้สร้างชาติของอเมริกา นักเขียน นักปรัชญา นักการเมือง นักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ นักปฏิรูป นักการทูต และยังเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย เขาตื่นตีห้าแล้วถามตัวเองทุกเช้าว่า วันนี้จะทำอะไรที่มีประโยชน์บ้าง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคริสตศตวรรษที่ 20 เป็นนักฟิสิกส์ ยอดอัจฉริยะผู้ค้นพบ ทฤษฎีสัมพัทธภาพ เขาตื่นนอนตอน 8 โมงครึ่ง โดยที่เขาจะนอนวันละ 10-11 ชั่วโมงต่อวัน เพราะการนอนอย่างเต็มอิ่มนั้น จะช่วยให้เขามีความคิดดีๆ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก นักธุรกิจชาวอเมริกัน เป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้ก่อตั้ง Facebook เขาจะใส่เสื้อแบบเดิมทุกวัน เพื่อประหยัดเวลาในการมานั่งคิดว่าวันนี้จะใส่อะไรดี ทอริเบิร์ด แฟชั่นดีไซเนอร์ และเจ้าของแบรนด์ทอริเบิร์ด เธอตื่นนอนตอน 5:45 ตื่นปุ๊บเช็คอีเมลปั๊บ ต่อด้วยการออกกำลังกายเบาๆอย่างการเดินเร็วเป็นเวลา 45 นาที อินทรานูยี CEO ของบริษัทน้ำอัดลมเป๊ปซี่โค เธอตื่น 5:00 และไม่เคยไปถึงออฟฟิศเกิน 7 โมงเช้าเลยสักครั้ง เพราะเธอเชื่อว่าการตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้น จะช่วยให้เธอรู้สึกสดชื่น และกระปรี้กระเปร่าไปทั้งวัน แท้จริงแล้ว การใช้ชั่วโมงแรกของวันให้ดีที่สุดคือการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกดีและมีความสุข ถ้าคุณอยากให้ชีวิตดีได้ทั้งวัน คุณก็แค่เริ่มต้นวันด้วยสิ่งที่คุณชอบ และถ้าคุณอยากให้ทุกวันเป็นวันที่ดี ให้คุณทำตาม 12 ขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. ให้มองไปข้างหน้าอย่ามองย้อนหลัง ไม่ว่าใครก็เคยทำผิดมาแล้วทั้งนั้น คุณต้องไม่จมอยู่กับอดีตที่เคยผิดพลาด เพราะชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น คุณสามารถนำมาปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ขอแค่ไม่ทำผิดซ้ำในจุดเดิมอีกก็พอแล้ว 2. รู้จักให้อภัยตัวเองและผู้อื่น สำหรับคนส่วนใหญ่ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต เป็นผลมาจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น ในบางครั้งบางครา ก็ต้องมีการตัดสินใจผิดพลาดกันบ้าง แต่เมื่อรู้สำนึกแล้ว ต้องปล่อยให้มันผ่านไป ต้องรู้จักให้อภัยตัวเองเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไป จงใช้ความผิดพลาดจากอดีตเป็นบทเรียน เพื่อก้าวย่างที่ดีกว่าในอนาคต 3. ถ้าแก้วมีน้ำแค่ครึ่งเดียว จงเติมให้เต็มแก้ว ไม่ว่าคุณจะมองว่ามีน้ำเหลืออยู่แค่ครึ่งแก้ว หรือมองว่ามีน้ำเหลืออยู่ตั้งครึ่งแก้ว คุณก็ถูกทั้งสองอย่าง เพราะมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกมองโลกในแง่มุมไหน และมันก็ไม่ผิดอะไรถ้าคุณคิดจะเติมน้ำให้เต็มแก้ว การมองโลกจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณคือผู้เลือกว่าจะมองโลกในแง่ลบหรือแง่บวก 4. มองหาบุคคลต้นแบบ การมีบุคคลต้นแบบที่เป็นแรงบันดาลใจ จะทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคใหญ่ๆได้สำเร็จ ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และงดงาม มีอยู่มากมายบนโลกใบนี้ จงเลือกคนเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของคุณ 5. พาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ดีๆ ที่แวดล้อมไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จและมองโลกในแง่ดี มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่พลังอำนาจของคนอื่น สามารถส่งผลกระทบต่อพลังในตัวคุณได้ คนที่คิดในด้านบวกจะช่วยกระตุ้นและเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ จงเชื่อมั่นในตัวเองว่า คุณสามารถทำสิ่งที่มุ่งมั่นไว้ให้สำเร็จได้ อย่าเข้าใกล้คนที่คิดแต่แง่ร้าย เพราะพวกเขาจะคอยขัดขวางการเดินหน้าของคุณ ดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล 6. เห็นคุณค่าสิ่งดีๆในชีวิต เมื่อคุณพอใจกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันก็ช่วยให้คุณขจัดความคิดในด้านลบออกไปได้ การโฟกัสแต่สิ่งดีๆเหล่านี้ จะทำให้อุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่ กลายเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถจัดการได้ง่ายขึ้น 7. รู้จักบริหารเวลาอย่างชาญฉลาด อย่าเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิต เพราะที่สำคัญคือ คุณต้องทำในสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเป็นไปได้ดังที่หวังไว้ ซึ่งมันจะส่งผลให้คุณมีทัศนคติที่ดี ทัศนคติที่ดีจะทำให้คุณมีความสุขและความสำเร็จ 8. จินตนาการว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องจริงที่ว่า คนส่วนมากมักชอบวาดภาพเรื่องเลวร้าย จึงทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นจริงๆ จงฝึกนึกถึงแต่เรื่องดีๆ จงวาดภาพสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้น แล้วเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แม้มันจะไม่เกิดขึ้นในทันทีทันใด แต่มันก็จะเป็นกำลังใจให้คุณไปต่อได้ 9. ความผิดพลาดมีไว้ให้เรียนรู้ มิใช่แส้ที่เอาไว้เฆี่ยนตี ทุกคนล้วนเคยทำผิดกันทั้งนั้น ถึงแม้ว่าได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ก็ยังทำพลาด ขอให้จำเอาไว้ว่า ยังมีโอกาสให้เริ่มต้นใหม่ ความผิดพลาดต่างๆที่ผ่านมาถือเป็นบทเรียน เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่จะทำต่อไปในอนาคต 10. อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ถ้ารอบๆตัวคุณเต็มไปด้วยข้าวของระเกะระกะกระจัดกระจายไปทั่วห้อง ลองหาเวลาจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มันจะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองความคิดได้มาก เพราะสภาพแวดล้อมที่ดี จะช่วยสร้างและเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดทัศนคติด้านบวกได้ 11. รับข้อมูลข่าวสารที่ดี หมั่นอ่านบทความที่สร้างแรงจูงใจ หรือฟังธรรมะที่กระตุ้นให้รู้สึกตื่นตัวและเกิดปัญญา มันจะช่วยให้มองโลกและชีวิตได้อย่างเข้าใจ มีความหวังและมีความสุข 12 ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองและบอกตัวเองซ้ำๆ เพราะคำมั่นสัญญาดีๆ มีผลต่อกระบวนการคิดของคุณ จงบอกตัวเองบ่อยๆว่า ฉันเป็นคนดี ฉันมีความสุข ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันกำหนดชีวิตของตัวเองได้ ฉันเก่ง ฉันฉลาด ฉันทำได้ บอกตัวเองหลายๆครั้งในแต่ละวัน แล้วพลังด้านบวกในตัวคุณจะเกิดขึ้น ขอบคุณที่มาของบทความดีๆนี้ แปะไว้ให้ทุกคนอ่านเพิ่มเติมที่ใต้ลิงก์ ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ